ท่อผ่าหมกนะครับผม วี เอส เลยร้อยกับร้อยยี่สิบห้าเสียงจะต่างกันไหมใน step ที่เป็นท่อผ่าหมกเสียงจะเป็นยังไง
อ่า
ทุกคนเห็นว่ามันเป็นเครื่องเดิมหรือเครื่องแต่งก็สามารถคอมเมนต์บอกได้อันนี้คือท่อผ่าหมกนะครับทุกคนนะเนี่ยโอ้โหปากใหญ่เลยพี่ เคนากิระหอย สวัสดี ชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับโอ้โหไม่ได้เปิดคลิปแบบนี้นานมากแล้ว
นานเติบ
นานเติบหนึ่งนะครับนะวันนี้เราก็เปิดคลิปแบบนี้กันดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เปิด เห็นน้องใหม่สองคันนี้ไหม
ฮะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้แอคอยู่ไงขาแอคอยู่
อ่าเออ อ๋อแอคอยู่
น้องใหม่ของเรา น้องชานมนี่นี่คือน้องชานม นะครับท่านผู้ชม ท่อหายไปไหน เดี๋ยววันนี้ จะ
ท่อบลูทูธ
เฮ้ย คิดได้ไงวะเนี่ย เนี่ยท่อท่อบลูทูธนะครับน้องๆนี่คือท่อบลูทูธนะครับผมถามว่าเสียงเป็นยังไงนี่ต้องเปิดแอปก่อนนะเพราะจะมีเสียง
โอ้โห เปิดแอปผ่านโทรศัพท์เยโด
เออ โคตรเอาอะครับปื๊ดเย็ดอ่ะพูดเล่นเฉยๆนะสำหรับคลิปนี้นะอันนี้เอาจริงๆนะสาระนะวันนี้จะพาเอาน้องชานมนะครับผมแล้วก็ น้องใหม่ของเรานะครับร้อยยี่สิบห้านะฮะเอาไปทำท่อ นะครับผมกับช่างแอร์จัดให้วันนี้เราพาทำแพ็คคู่เลยนะฮะ
อ่า จ้า แซมวิชไปเลยสองอัน
เบิ้ลเลยไหวไหวชิวๆนะเอ้ยเอ้ยคนละเรื่องกันคนละเรื่องกันวันนี้นะครับก็คือสองคันนี้นะครับอยากจะบอกกับทุกคนว่ามันคือรถที่เอาไว้ใช้งานจ่ายตลาดขี่เข้าเมืองได้ปิดกระจกเข้าด่านสบายใช่ไหม
<laughs> เออ อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็เลยจะพาทำท่อผ่าหมกนะครับผมเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าท่อผ่าหมกนะครับผม วี เอส เลยร้อยกับร้อยยี่สิบห้าเสียงจะต่างกันไหมใน step ที่เป็นท่อผ่าหมกเครื่องน่าจะเดิมนะ
โอ้โห โอ้โห ทุกคนอยากดูแน่เลยเนี่ย กูยังอยากดูเลยเนี่ย
เออจริงๆจริงๆอยากดูแล้วใช่ไหม
แมน
ไม่เป็นไรห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะครับนะก็อยากให้ติดตามนะครับเดี๋ยวอย่าลืมเลยเด็ดขาดนะครับเพราะว่า อยากจะบอกข้อแตกต่างมาด้วยว่าคอมันต่างกันไหมมันใส่ด้วยกันได้ไหมพี่นะเดี๋ยวจะได้รู้นะครับผม
อืม อ่าแบบวัดกันไปเลย
เออใช่วัดกันไปเลยเอาปิ่นโตไปด้วยอ่ะคนละวัดกันนะครับผมหยอกเล่นเฉย
เฮ้ยโอ้โห ช่วงนี้มาว่ะ
ๆเลียวๆครับผมมึงดูตากูดิ นี่กูตื่น นี่กูตื่นเร็ว
เพิ่งตื่นนะเนี่ยเพิ่งตื่นนะเนี่ย
ใช่กูเพิ่งตื่นนะ
อ่า
แล้วกูดูดเอ็มเอ้ยกินเอ็มร้อยมาแล้วนะเนี่ยสภาพล่าสุดนะครับสภาพล่าสุดนะฮะนี่
เฮ้ย
เสร็จแล้วแต่ท่อยังไม่ work ยังไม่แจ่มนะครับอันนี้บอกเลยว่าซื้อมือสองมานะ
โอ้โห
ซึ่งไม่รู้เลยว่าเจ้าของรถ ยัดลูกอะไรมา
อ่า
นะ ต้อง รอชมอีกทีหนึ่งสตาร์ทฟังเสียงแล้วเสียงจะเป็นยังไง
อ่า
ทุกคนเห็นว่ามันเป็นเครื่องเดิมหรือเครื่องแต่งก็สามารถคอมเมนต์บอกได้
อ่าแต่ว่าแบบที่พี่ปอเห็นนะ
นะฮะ อืม
สีน้ำเงินกับสีเทาข้างหลังคือแบบต่างกันเลย
เออ
คือ
คือคนละขั้ว
ใช่ชอบถ้าชอบคีนก็ไปนี่เนาะพี่วิวเนาะ
จริง ใช่ใช่อันนี้ก็ clean clean นะครับแต่นี้ก็สะอาดตาก็
อ่า
clean clean โคตรๆเลยดีกว่าไหม
เออก็สีน้ำเงินก็เด่นน่ะ
เออใช่มันเด่นนะครับผมแล้วก็ตัดกับล้อทองด้วยนะ
เออ ใช่ ก็จะพูดเลยว่าสีน้ำเงินตัดกับล้อทองนี่มันแบบได้นะ
โคตรเอาอะครับเออโคตรเอาดิครับผมก็แบบรถ
เอาอะ
เอาละครับตอนนี้เราก็เกิดปัญหาอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมถามว่าเป็นไรครับพี่เปิดให้เบิ่งอ้าว
มันติด
ดูอันนี้มันติด
แล้วเราแบบ เรางัดมันขึ้นก่อนมาได้เหรอ เอ้ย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 
เว้ยมันติดมันติหักมันติหัก
เออมาอยู่
อุ้ยอย่าหาทำอย่าหาทำ
สำหรับคลิปนี้คนต้องจบไปเพียงเท่านี้ว่ะ
ลาครับผมแล้วก็เจอกันเอ้ยยัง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 ใจเย็นใจเย็นก็เดี๋ยวเอ่อพี่ข้างนอกตะแคงข้างเลยวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ต้องตะแคงข้างรถ
เอ้ยยัง ใช่ตะแกรงรถ
อ่าโอเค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 กูก็เล่นไปเรื่อยเราเจอกันในรถแล้วกันนะเดี๋ยวขอจัดทรงแป๊บนึงจัดทรงแป๊บนึงโอเคครับตอนนี้เราก็มีตัวประกันอยู่ด้านหลังกระบะนะครับผมถ้าถามว่ารถแรงแค่ไหนต้องดูตัวประกันเลยนะเว้ยถ้าเกิดว่าตัวประกันปลิวแสดงว่ารถแรงนะมันต้องติดในตัดให้ยาวเลยปาดปาดปาดอุ้ยสาวสาวปาดปาดปาดพ่นอ่ะพ่นอ่ะ
ใส่กระจกใส่
จกแซ่กระจกแซ่ลืมไปลืมไป
โอ้หาขวามเอ้ย
ช่วงนี้เขาพักเที่ยงนะฮะโอ้โหเขามากินอาหารปากแต่เรามาดูอาหารตาย่าโคตรเอานะก็ชั่วโมงนี้นะเราก็จะปล่อยกันไปเรื่อยๆนะผมรอจนถึงนั่นแหละ เราจะได้ปิดคลิปนี้เนี่ยเลยถ้า
จนถึงร้านหมดแล้ว
เออถ้าเกิดถ้าเกิดเราพูดยาวเกินไปเราก็จะไม่ได้ดูพ่อตอนอยู่ร้าน
อ่า
เออ
เอาง่ายๆอยากให้รีเลียกบ้างแบบว่า
เออ
แบบไม่ให้เป็นรายการอ่ะ ให้เป็นแบบ
เร็วๆเออ
ถ่ายให้เพื่อนดูพี่น้องดูอ่ะ อืม
เหมือนแบบกันเองกันเองชิวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่กันเองกันเองดูครับดูการใส่ครับตอนนี้พี่ฟีกำลังสับเกียร์ห้า
โอ้
ผลรถมันแรงเกินไงก็ต้องแบบ
คือ ต้องบอกว่า
ต้องใช้เกียร์สูง
รถรถพี่ฟี่นะครับเป็นรถที่รีบิวใหม่นะฮะสังเกตที่ขี้ฝุ่นนะฮะบอกว่าให้เอาไปคัดเซียวไปดูดฝุ่นแต่ว่าเอาไปจ้า
Surprise, motherfucker. รถใช้งานเนาะ
อยู่เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ฟี่ก็เราใช้งานเนาะต้องธรรมดาแหละธรรมดาเออเบาเด้อเบาเด้อ
เฮ้ยเบาเบาเบา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเราค่อยไปตัดตัดไปตรงแบบถนนถนนใหญ่เลยว่ะ
เออ เออเดี๋ยวรอรอเจอกันที่ถนนอากินะ
Two thousand years later.
เออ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 ว้าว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 
ไอ้เหี้ยเกียร์สามไอ้เกียร์ห้า
ว้าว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 ไอ้เหี้ยเกียร์สามไอ้เกียร์ห้า ว้าวว้าวโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงเอาทางนี้ทางนี้เออขอโทษขอโทษขอโทษ
ทางนี้
ของดีจริงอ่ะ โดนบูสแบนเนอร์ไปกูเยิ้มเลยนะฮะแล้วก็จะกลับกันแล้วเออยังยังยังรีบไปไหนเนี่ยเออยังไม่ได้คุยกับช่างพูดแรงเลยมึงเห็นหลังคาแดงๆไหม
ยัง สพอยู่นู่นนะสพ
เออเดี๋ยวโดนนะเสียดายนะครับ ทุกคนไม่เคยเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ผมได้เออเดินเข้าไปนี่กับพี่ปอนะฮะ
เออแล้วก็เราก็โดนจับ
เออตอนที่เราเปิดช่องใหม่ๆเลยเว้ย
เออเราโดนจับจริงๆเออ
เออแล้วเราโดนจับจริงๆเออจริงๆโคตรสวยนะครับแต่เสียดายเนาะคลิปนั้น
เออ
ไม่ได้ on air
ลงไม่ได้เพราะว่า
เออ
เพราะว่า
เดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาว
เดี๋ยวยาวเออ
จริงเดี๋ยวยาวนะฮะอาจจะชั่วโมงนี้เดี๋ยวเอารถลงแป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมาโอเคครับตอนนี้เราก็เอารถลงเสร็จไปที่เรียบร้อยทั้งน้องชานมแล้วก็ ไปเรากลับไปเออยัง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 นะผม เอารถลงแล้วทั้งชานมทั้งร้อยยี่สิบห้านะครับวันนี้เราก็จะเอาแบบท่อมาผ่าหมกแล้วก็มาซ่อมแซมเลยนะครับให้ดูเวฟร้อยเดี๋ยวเรามาดูท่อเวฟร้อยกันนะผมว่าเวฟร้อยเนี่ยเราจะซ่อมแซมด้วยแล้วก็แกะผ่าตรงนี้ข้างในใหม่หมดเลยไม่ค่อยมีความรู้ครับต้องถามผู้เชี่ยวชาญนะผมสวัสดี
ทางนี้
ทางนี้นะฮะผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือพี่แอร์นะผมช่างแอร์จัดให้นะครับผมใครถามว่าท่อสร้างพี่วิวทำจากไหนท่านนี้แล้วผมทำให้ผมนะฮะ
ครับ
วันนี้ถามพี่แอร์นะครับผม อยากจะขี่เข้าด่านสบายแต่ไม่อยากต้องการท่อเดิมอยากผ่าหมก
ได้ครับ
อันนี้พี่แอร์จัดให้ได้
ทำได้ครับเวฟร้อยมันมันต้นกำเนิดอยู่แล้ว
อ่าเวฟร้อยจะเป็นต้นกำเนิด
อืมยุค ถ้าเด็กเด็กยุคเก้าศูนย์นี่มึงทำบ่อยอยู่แล้วเรื่องปกติ
อ๋ออืม
ทำได้ครับทำได้สภาพ
อืม สภาพเป็นไงเออต้องถาม
ทำได้อยู่โอเคครับมันไม่ไม่ถึงกับว่าผ่านการใช้งานมา <laughs>
<laughs> เหมือนเออสร้างแอร์นี่บอกประสดเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้าใจว่าสร้างแอร์พูดประชดนะฮะ
อืม อืม ก็ตามอายุมันล่ะเนาะเออ
อืมนะต้องบอกว่าเวฟร้อยเนี่ย
มันก็ลดสิบกว่าปีแล้วด้วยล่ะ
ใช่
เออ
รถสิบกว่าปีแล้วนะครับ
เว็บเว็บร้อยท้ายเป็ดด้วย
อืมแล้วสมัยก่อนนะบอกเลยว่าตอนนั้นยังไม่มีร้อยสิบ
ไม่มีไม่มี
ตัวนี้คือตัวท็อปเลย
อืมมีมีแค่ร้อยสิบคาบู
นะฮะ อ่าร้อยสิบคาบูก็จะเป็นทรงเดียวกัน
ใช่
นะครับผมต่างกันแค่ซีซี
ใช่
นะครับทีนี้เราจะถามข้อแตกต่างเพราะว่าเรามาทำสองคัน
อืม
คอเวฟร้อย กับร้อยยี่สิบห้า
อืม
ขนาดเท่ากันไหมพี่
ถ้าใน step ลูกอ่ะผมก็ว่าเท่ากันอยู่มันมันผิดแค่ระยะครับ
อ่า
ระยะความยาวร้อยยี่สิบห้าคอยาวกว่าอยู่แล้ว
อ๋อ อ่า
ร้อยเวฟร้อยสั้นกว่า
อ๋อคอสั้นกว่า
อืมสั้นกว่าแต่ถ้ายังยังยึดหลักลูกเดิมผมก็เล่นแค่ยี่สิบห้ามิลก็พอครับ
อืมถ้าคอยาวก็สบายนะครับผมส่วน
สบายครับ
คอสั้นก็จะเจ็บคอนิดหน่อยนะเพราะว่ามันตามคอเอ้ยคนละเรื่องกัน
อืม
อันนี้เราพูดถึงคอท่ออยู่นะนะอย่าไปเรื่องอื่นนะเออโอเค
ทำได้ครับทำได้
นะฮะ ต่างกันนิดนึงทีนี้ถามเรื่องเสียงพี่แอะ
เสียงถ้ารถเดิมไม่ไม่ไม่มีอะไรเรื่องซีเรียสครับแน่นนุ่มขี่ได้ขี่เล่น
อืม อืม
เข้าดงเข้าด่านก็อย่างว่ารณรงค์เนาะไม่ไม่ขับข้อดังกัน
ใช่
ครับผม
นี่แล้วผมก็เข้าเขาเรียกว่าคอนเซปต์เลย
อืม
นะครับผม
เน้นใช้งานครับสวยงามสวยงามดีกว่า
เน้นใช้งานเออ นะฮะถามว่าพี่ ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยเวฟร้อยเนี่ย
อืม
เสียงจะต่างกันไหมพี่อะ
ถ้าร้อยร้อยยี่สิบห้ามันจะได้อารมณ์ใหญ่กว่า แต่ว่าเวฟร้อยเนี่ยจะมีจะมีออกแหลมไปนี่เพราะว่า
อ๋อ อืม
ด้วยกระบอก body มันเล็ก
อ่า
ร้อยยี่สิบห้ามันอ้วนกว่า
อ่า
อืมง่ายๆครับดู body ก็รู้ครับ
อ่าก็ฟังแค่ว่าร้อยกับร้อยยี่สิบห้า
ใช่ซีซีกระบอกท่อทุกอย่างมันมันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว
อืม อืม ถูกต้องนะครับผม
จะเปรียบเทียบมันก็คนละเรื่องไปเลย
อ่าเสียงมันก็เลยจะต้องต่างกันอยู่แล้ว
ประมาณนี้ นิดหน่อยครับนิดหน่อย
อ่านิดหน่อยเป็นธรรมดา
อืม เป็นเรื่องปกติ
ร้อยยี่สิบห้าอาจจะได้แน่นกว่านิดนึง
อ่าแน่นกว่าครับ body ใหญ่ใยแก้วอาศัยได้เยอะกว่าแต่เวฟร้อยเนี่ยเต็มที่ไม่ได้เท่าไหร่หรอกมันเล็กเล็กและยาว
เออ อืม อืม
อืมเล็กยาว
นะเรื่องท่อนะเรื่องท่อนะโอเค
อืมโอเค
นะฮะแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้พี่แอนนะครับผม จัดการนะครับผมบูรณะท่อมันใหม่นะครับท่านผู้ชมระหว่างรอช่างแอร์นะครับไม่รู้ว่ารอช่างแอร์ทำไมนะครับเรามาดูคอท่อที่พี่แอร์บอกว่าเวฟร้อยกับร้อยยี่สิบห้ามันสั้นยาวต่างกันนะครับตัวอย่างมีอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมส่วนคอท่อของเวฟร้อยนะครับนี่ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าเห็นไหมอย่างที่พี่แอร์บอกเลยนะครับคอนะครับผมระยะคอจะสั้นกว่านะครับก่อนจะไปหาปลายนี่ก็คือถึงปลายก่อนเพื่อนนะครับผมร้อยยี่สิบห้าจะยาวมากท่านผู้ชม
ร้อยยี่สิบห้าคอลึก
ร้อยยี่สิบห้าคอลึกนะฮะแสดงว่าคอท่อมันลึกกว่านะครับผมนี่เราพูดถึงคอท่อนะ อย่าไปถึงเรื่องอื่นนะเห็นไหม ระยะคอนะครับผมก่อนจะไปถึงปลายมันยาวมากเลยท่านผู้ชมต้องบอกเลยว่าเสียงแน่นอนครับต่างกันอยู่แล้วนะครับผมนะคนละรุ่นกันคนละซีซีกันนะครับผมเฮ้ยรถใบนี้อ่ะยกตัวอย่างใบนี้หน่อยนะครับจับได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับขออนุญาตจับละกันนะครับผมพี่แอร์ครับ อยู่ไสละบานเนี่ย มาเด้อบานเนี่ย
ครับผม
เมื่อเนี่ยผมกะสิขอถามเรื่องคอพอละละ
ลืมโพดลืมโพดลืมโพด
ยาวเกินยาวเกินขอโทษขอโทษขอโทษ อ่ะถามพี่แอนหน่อยครับนะครับอันนี้เขามาทำผ่าหมก
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็เห็นไหม
อันนี้เหลือเหลือขัดครับก็เจียเก็บงานแล้วก็จะปัดเงาให้มันเนียนที่สุดเพราะว่ามันมันทำมาแล้ว
นี่คือ อ๋อ
อืมเอามาแก้งานอีกนิดนิดหน่อยหน่อย
เออแก้และซ่อม
ใช่แต่ว่าส่วนมากมันมันอยู่ลายข้างล่างมันไม่ซีเรียสหรอกแต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่สบายใจ
เหมือน อ่า อ่าเราก็เก็บงานให้
ใช่อันนี้ก็จะเหลือปัดเงาปิดรอยเชื่อมให้มันสวยๆหน่อยให้มันเหมือนของใหม่หน่อย
นะครับ อืม อ่าเมื่อกี้เราแอบเห็นนะครับ
อืม
ก่อนที่ จะถ่ายทุกคนดูน่ะคือท่อใบนี้โดนน้ำยาตัวหนึ่งไปแล้วเว้ย
อืมล้าง
มันก็เลยแบบนี้
ใช่
ก่อนหน้านี้พี่แอร์สภาพนี่นี่นี่
ประมาณนั้นประมาณนั้นเออมันจะหมองๆหน่อย
นี่
อืมอย่างว่าก็ตามอายุงานครับ
อ่าพี่แอร์เขาก็จะมี item พิเศษนะครับทำให้ตัวนี้ เงาได้นะครับ
เงาสะอาด
เออแล้วก็เหลือแค่ขัดจบเลย
ปัดเงา ใช่ครับเก็บเงาเก็บปัดนิดหน่อย
อืม
อืม
อันนี้คือท่อผ่าหมกนะครับทุกคนนะเนี่ยโอ้โหปากใหญ่เลยพี่
ครับ
ถามคำเดียวพี่แอร์ ลูกอะไร
หกแปดชักหก
หกแปดชักหกเราจะตามล่าหาหกแปดชักหกนะครับผมผมอาจจะพูดแบบสลับสลงสลับกันอะไรอย่างนี้ก็ก็ต้องขอทงขอโทษด้วยนะครับผมเพราะว่าแบบว่าช่วงนี้เครื่องมันเครื่องตรงเครื่องติดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะกะว่าแบบจะรอเอาอย่างนี้นะฮะผมรู้สึกว่า
งานท่วมหัวอะไรงานเยอะมาก
ใช่งานท่วมหัวนะครับผมเราก็จะฝากพี่แอร์ไว้ก่อนดีกว่านะครับผมเปลี่ยนใจแล้วผมนั่งนึกขึ้นได้นะผมงานมันเยอะไงท่านผู้ชมนะจะโอ้โหพี่บิวจะรวยเป็นไหน
ดูดิ ทำใบนี้ทำใบนี้ทำใบนี้แล้วก็ทำใบนู้นอีก
นี่ครับผมงานเยอะนะครับผมช่วงนี้ช่างแอร์รับแบบ modify ด้วยนะผมคันคันนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ
Repair
เย้โน่ใช้คำว่า repair นะครับผม
Repair
จะเปลี่ยนคันนี้เป็นวีโก้
เออใส่ล้อแม็กนะผมขอบสิบแปดเย้โน่ กูก็พูดไปเรื่อยนะครับที่มันรถแมคโครเนี่ยเขาเขาเขาถามหาอยู่นะรถแมคโครนะ พี่รถแมคโครใส่ลูกอะไรดีพี่ยางมืออะไรดีปะยางรถถังไหมโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยของจริงนี่เนี่ย
ยังยัง
เมื่อกี้ปักหาสมมาอีหยังยางรถถังนะแบบปรับ กูละศูนย์ในซุ่มปันคอมเมนต์
เออมา
อ่ะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมใครชอบคลิปนี้ก็สนุกสนานนะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับฟังทันไหมฟังทันไหมแก สำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว